ข้อถัดไปก็คือว่า จริงๆแล้วเนี่ย เวลาถ้าเกิดเราจะกัดงานนะครับ เราอาจจะต้องลองเปลี่ยนไปในหน้าตัวที่เป็น tool พอดีว่าผมเอา tool จาก library ของลูกค้า ที่เขาเหมือนกับมีอยู่ใน shop floor นะ ว่าเขามีเบอร์ไหนยังไงบ้าง เราจริงๆเราก็คงจะไปดูว่า shop floor เรามีดอกอะไรอยู่บ้างนะครับ อย่างเช่นในกรณีเนี้ยก็คือคิดว่าดอกเนี่ยถ้าเกิดดอก 6 มันก็อาจจะลงได้นะครับ ถ้าดอก 12 ลงได้ไหมนะครับ เราอาจจะต้องคิดว่าถ้าเกิดดอก 12 เนี่ย มันอาจจะลงหลุมนี้ได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าดอก 12 เนี่ยมันอาจจะลงหลุมนี้ไม่ได้ เพราะว่ามันใหญ่กว่า ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเราจะแยก operation ในการกัดคนละหลุมนะ เราก็ยิ่งดอกยิ่งใหญ่ยิ่งดี ถ้าเกิดสมมติว่ามันก็จะยิ่งเร็ว แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราจะรวมกันอยู่ใน operation เดียวกันเจาะ 2 หลุม ทางเลือกก็อาจจะเป็นดอกเบอร์ 8 นะครับ ดอกที่เป็นเบอร์ 8 สามารถที่จะลงหลุมนี้ได้ เพราะหลุมนี้กว้างอยู่ประมาณ 10 อย่างนี้ครับ เราอาจจะเลือกดอกที่ว่าเราสามารถที่จะลงใช้งานได้นะครับ เราก็เอามาคิดดูว่าเราจะยังไงบ้าง โอเค ก็คำสั่งที่จะอธิบายถัดไปก็คือเรื่องของการทำตัวที่เป็น Pocket นะครับ ในหัวข้อของไอ้ตัว Mill Contour หรือ Mill Planar เองเนี่ย จริงๆ แล้วมันเป็นแค่กลุ่มของคำสั่ง เราทำ Contour อยู่ดีแล้วเราจะไปเปลี่ยนเป็น Planar หรือจะเปลี่ยนเป็น Drilling ก็เลือกได้เปลี่ยนได้ทั้งหมด เอามาสร้างไว้อยู่ในรวมกันได้ทั้งหมด เพียงแต่ว่าเขาจัดกลุ่มเพื่อให้คนเลือกเข้าใจง่ายนะครับ หรือถ้าเกิดใครอยากจะ customize ทำเป็น template ขึ้นมาใหม่ เลือกแต่เฉพาะ feature ที่ใช้บ่อยๆ ออกมาตั้งเป็นชื่อของเราเองเนี่ย อย่างนี้ก็ทำได้เหมือนกันครับ ก็อาจจะไป browse แล้วก็ไปเลือกตัว template ตรงนั้นขึ้นมานะครับ ก็ในที่นี้เราเลือกตัวที่เป็น Mill Planar แล้วก็เข้าไปในคำสั่งตัวที่เป็น Pocket Milling ครับ เลือก Pocket Milling เสร็จแล้วก็เลือก tool เป็นดอก End Mill 8 EM 8 นะครับ ก็ชิ้นงานก็คือเลือกเป็น Workpiece แล้วก็กดโอเคครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็คือว่าเราก็จะเลือกตัวที่เป็น cut area นะครับ cut area ก็กด cut area เสร็จแล้วก็ ทีนี้เนี่ยเวลาที่เราเลือกนะครับเผอิญว่าชิ้นงานที่สร้างของอันเนี้ยมันมี solid อยู่ 2 ก้อนเนาะ ก็คือก้อนหนึ่งผมทำ blank เอาไว้ อีกก้อนหนึ่งก็คือเป็นตัวชิ้นงาน เวลาที่เลือกเนี่ยเราอาจจะถ้าเกิดเรารำคาญไม่อยากเลือกตัวที่เป็นผิวหน้าอย่างเงี้ยที่มันเจอผิวหน้าบนก่อน เราอาจจะ cancel ออกไปก่อนนะครับ ตัวเนี้ยกดโอเคไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาแก้ไข เราอาจจะไปซ่อนกลับเข้าไปหน้าที่เป็นหน้า modeling หน้า modeling ตรงนี้เนาะ แล้วก็อาจจะลองดูว่าก้อนไหนคือก้อนที่เป็น solid ที่ทำเป็น blank ผมก็คือที่ทำไว้เนี่ยมันคือ body 4 เราก็กดตัวที่เป็น body 4 ตรงนี้ออกนะครับ เราก็จะเห็นว่าอันนี้ก็คือชิ้นงาน กลับไปที่ตัวที่เป็น part manufacturing ตัว pocket นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปใหม่ สิ่งที่เราต้องการที่จะเลือกเนี่ยก็คือเลือกตัว cut area ก็คือผนังด้านล่างใช่ไหมครับ ก็กดตัวที่เป็น select cut area เลือกตัวชิ้นงานนะครับ 2 ผิวตรงนี้นะครับ แล้วก็จริงๆเลือกทีละผิวดีกว่า จะได้เห็นภาพนะครับ ก็ กดผิวที่ 1 แล้วก็ลองมา generate ดูก่อน ทีนี้เนี่ยการ generate เองเนี่ยก็คืออย่างที่บอกถ้าเกิดว่าเรากำหนดเป็นจะกำหนดเป็น blank ของเก่าของเราก็ได้ หรือว่ากำหนดเป็น thickness ก็ได้ ในที่นี้ผมโชว์เป็น thickness ละกัน ผมต้องการบอกว่า ลงในที่นี้อาจจะลงทีละจุดห้า ความสูงของตรงนี้เป็นเท่าไหร่นะ ขณะที่เราใช้พวก operation ต่างๆ พวกนี้เราสามารถที่จะใช้คำสั่ง measure หรือ analysis โดยที่ คำสั่งต่างๆ พวกนั้นเนี่ยมันไม่หลุดนะครับ อย่างอันนี้ความลึกเท่ากับ2นะครับ มันก็จะกลับมาหน้าตรงนี้ว่า thickness ของเราเนี่ยบอกว่าสมมุติถ้าเกิดเรากลัวมีผิวหน้าปาดหน้าบีกเราอาจจะกำหนดเป็น 3 เลยก็ได้ นะครับ แล้วก็บอกว่าให้ลงทีละจุดห้าเพราะนั้น 3.5 มันก็จะลง 6 ชั้น นะครับ ก็ pattern ในการเดินเป็นแบบ follow periphery พอเรากด generate ปุ๊บ มันก็จะลงออกมาเป็นแบบนี้ ครับ ก็จะเดินเข้าข้างแบบนี้เนาะ แล้วก็สุดท้ายก็มาเก็บตรงกลาง แล้วก็เปลี่ยนชั้น ถ้าเกิดสมมติว่าเราต้องการที่จะเพิ่ม cut area ขึ้นมา เราก็กลับไปแก้ไขในหัวข้อของตัวที่เป็น cut area นะครับ ก็กด add new set แล้วก็เลือกผิวด้านล่างนะครับ แล้วก็กดโอเค กด generate เนื่องจากว่าเราปรับ option เป็นแบบ depth per cut ก็คือ strategy เนี่ยเราบอกว่าให้มันลงเป็นแบบ ลงลึกกัดลึกไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยลงมาอีกหลุมหนึ่งมันก็เลยเหมือนกับว่าทำงานก็คือกัด ตัวที่1 region ที่1เสร็จก็ยกขึ้นมาแล้วก็มากัดหลุมที่2แบบนี้นะครับ ก็ ใช้งานง่ายในกรณีที่เป็น pocket ที่เป็นผิวที่เป็นคล้ายๆทรงกระบอกเหมือนกับเป็นผิว extrude แต่ว่าถ้าเกิดผิวนี้มีเอียงทำมุม taper มันก็จะไม่กัด taper ให้ละ พื้นที่ตรงเอียงๆผิว taper ตรงนั้นก็จะไม่โดนคิดคำนวณ คือเอาผิวตรงนั้นยิงขึ้นมาเป็นโปรไฟล์เฉยๆ